อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหลามาแล้วเด้อ มาพบกันเนาะในช่วงตอนบ่ายนะครับของวันที่ 4 พฤษภาคม 65 ตรงกับวันพุธนะครับ ก็ได้ผ่านไปแล้วเนี่ย 2 วันนะครับ หลังสลากทำการออกรางวัลเนาะ นะครับหลายท่านนะฮะหลายคนก็อาจจะเก็บข้อมูลไว้เยอะแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะนะฮะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทางช่องได้รับชมกันนะฮะ ในคลิปนี้นะครับมีข้อมูลของชุดจับคู่ 3 ตัวบนนะฮะ ของแอดนานาเนาะแล้วก็พร้อมเด่นบนด้วยนะครับ ชุดเลขเด่นนะครับบนล่างจาก คนบางระจันนะครับ ลาภผลพูนทวีสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องนะครับผมชุดเต็มบนล่างยายผาสวรรค์บรรเลงเลข แล้วก็มีข้อมูลจากซื้อหวยยังโยมนะครับเอาละเราไม่รีรอไม่รอช้าเรามาเริ่มเก็บข้อมูลชุดแรกเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นของนาอ้วนเนาะซึ่งนาอ้วนนี้นะงวดที่ผ่านมาหลุดมาแล้วเนี่ย2 ถึง 3 งวดติดๆนะครับในงวดหน้าอาจจะเป็นของน้าอ้วนก็ได้นะครับลองตามดูเนาะวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะครับมีชุด 3 ตัวบนทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันเนาะก็คือ 730 629 และก็ 720 นะครับ 2 ตัวบนล่างนะครับผมมีทั้งหมดนะครับ8ชุดด้วยกันนะครับมี 31 30 39 38 20 29 28 แล้วก็ 27 เนาะชุดเน้นนะครับก็จะเป็นชุดที่ดอกจันไว้ ข้างหน้าและข้างหลังตัวเลขนะครับก็คือ 30 31 20 แล้วก็ 29 นะครับจากนาอ้วน ใครที่รอชมสูตรของนาอ้วนอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นของเด่นบนหรือเด่น110หน่วยบนบารมีพ่อแก่แอดเก้นะครับแอดเก้นี้นะก็เด่นบนสูตรใหม่เนาะใช้ 2-3 งวดที่ผ่านมานะก็ถือว่าเดินดีอยู่นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้าไปที่4นะครับแล้วก็2ทั้งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับมารับชมงวดใหม่เนาะวันที่ 16 นี้นะเด่นบนคือ 2 3 แล้วก็ 4 เหมือนเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะครับทุกท่านนะ2 3 แล้วก็ 4 นะครับใครที่รอชมสูตรนี้อยู่เซฟข้อมูลเอาไว้ดูก่อนนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกี้บารมีพ่อแก่เด่นบนนะครับต่อไปนะครับผมเป็นของแอดหวานใจเนาะเป็นเด่นบนแล้วก็เด่นล่างนะครับซึ่งเด่นบนเนี่ยแอดหวานใจนะฮะให้ข้อความมาว่ามันอาจจะเป็นงวดสุดท้ายนะฮะซึ่งก็ไม่จริงนะครับทุกท่านนะก็ใจดีกลับมาลงข้อมูลให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะเข้าไปที่ 4 หลัก 10 นะครับมาดูงวดใหม่ก็จะเป็นเด่นบนคือ 4 แล้วก็ 1 นะครับ เด่นบนคือ 4 แล้วก็ 1 เนาะ2ตัวมา 1 ตัวหรืออาจจะมาครบ ทั้ง หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยก็ได้นะครับ แล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรเด่นล่างเนาะนะครับให้มาที่ 8 4 แล้วก็ 2 สำหรับเด่นล่างงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับเข้าเฉพาะเด่นบนเนาะ นะครับใครที่ชอบสูตรไหนนะก็จิกแล้วก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูก่อนเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหวานใจเด่นบนและเด่นล่างด้วยนะครับ มาดูต่อนะครับที่ข้อมูลจากเด่นบนนะครับ3ชายท่านนี้นะก็นั่งนะชูตัวเลขเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะก็ไม่คาดและก็ไม่ถึงว่านะครับ จะเข้าครบทั้ง3ตัวบนคือ6 4 2เนาะเรียงกันเลยนะจากหลังไปหน้านะครับก็มารับชมงวดใหม่เนาะในงวดนี้ใครที่ติดตามอยู่นะฮะก็จะเป็นเด่นบนคือ4 5 แล้วก็7นะครับหรืออาจจะไปล่างก็ได้นะฮะก็ไม่แน่นอนเนาะกันล่างไว้ด้วยจะดีเลยนะครับเป็นเด่นบนของ3ชายนะฮะ ท่านนี้นะครับก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับเป็นของอาจารย์รัชนกมีโชคนะสูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกด้วยนะครับซึ่งก็ให้มาที่เลข4นะครับผู้ท่านอาจารย์รัชนกให้มาที่เลข4เป็นเด่นบนในงวดหน้านะครับวันที่16พฤษภาคม ส่วนสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่เหมือนกันเนาะเป็นเด่นบนนะครับคือ3แล้วก็4อีกแล้วนะครับทุกท่านเด่นบน2สูตรนี้ชน4นะครับเอาละ4จะมาบนตามสูตรหรือไม่นะก็ติดตามกันเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์รัชนกมีโชคทั้ง2สูตรนี้สูตรใหม่ด้วยนะครับต่อไปนะครับผมเป็นเด่น10บนนะฮะเด่น10บน3ตัว จากแอดระเด่นนะครับสำหรับ10บนงวดที่ผ่านมาแอดระเด่นนะฮะไม่เข้าหลัก10แต่ไปเข้าหลักร้อยแทนเนาะก็ถ้าตามสูตรนั้นผิดพลาดนะครับไปเข้าหลักร้อยบนนะฮะมาแก้ตัวใหม่งวดหน้าวันที่16นี้นะครับก็จะเป็นเด่น10บนคือ7 8 แล้วก็ 9 นะครับ 7 8 แล้วก็ 9 เด้อใครที่รอชมสูตรนี้อยู่ของแอดระเด่นเซฟข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นของอาจารย์คนโคราชรักไก่ชนสูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนพร้อมเด่น 10 หน่วยบนที่เป็นรูปมังกรด้วยนะครับทั้ง 2 สูตรนี้เรามาเริ่มที่เด่นบนกันก่อนเนาะเด่นบนแนวงวดที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่6นะหลักร้อยนะครับแล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรเด่น 10 หน่วยบนเนาะรูปมังกรสีทองนะครับก็เข้าไปที่2นะฮะหลักหน่วยของ 3 ตัวบนเนาะนะครับเอาละมารับชมงวดใหม่กันนะครับวันที่ 16 พฤษภาคม เด่นบนเนี่ยให้มาที่ 7 8 แล้วก็0นะครับ7 8 แล้วก็0นะครับทุกท่านแล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรเด่น 10 หน่วยบนที่เป็นรูปมังกรเนาะ ก็ให้มาที่ 2 3 4 แล้วก็ 5 เรียงเลยนะครับผม 2 3 4 แล้วก็ 5 ที่เป็นรูปมังกรสีทองเด่น 10 หน่วยบนสายแข็งนะครับเอาล่ะใครที่รอชมทั้ง 2 สูตรนี้อยู่เสียข้อมูลเอาไว้ดูเลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นของซื้อหวยหรือยังโยมนะครับเณรน้อยนะฮะองค์นี้ท่านนี้เนาะนะครับก็งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่ 16 นี้นะครับจะมีชุด 3 ตัวบนนะฮะทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันนะครับมี 716 แล้วก็ 162 นะครับ 2 ตัวบนล่างคือ1662 แล้วก็ 25 นะครับเป็นของแท้ 100% ซื้อหวยหรือยังโยมนะครับเอาละใครที่รอชมอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากซื้อหวยหรือยังโยมนะครับต่อไปนะครับผมเป็นของเลข เด่นบนนะครับ2ตัวมา1ตัวจาก แอดนานาเนาะแล้วก็พร้อมชุดจับคู่3ตัวบนด้วยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเด่นบนให้เข้าไปที่6เนาะสำหรับแอดนานา6หลักร้อยบนนะครับแล้วก็นะฮะส่วนชุด3ตัวบนนะครับเข้าเต็มเต็มเหมือนกันแต่เป็นชุดโต๊ดของ3ตัวบนคือ6 2 4นะครับทุกท่าน6 2 4นะครับแล้วก็นะมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่16พฤษภาคมนี้นะฮะใครที่รอชมอยู่ก็มา รับชมพร้อมกันนะครับก็งวดนี้คือ3แล้วก็4เป็นเด่นบน2ตัวมา1ตัวจากแอดนานานะครับ ก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับส่วนใบนี้นะเป็นสูตรชุด3ตัวบนนะครับทั้งหมดก็ ให้มาตามนี้เนาะเรามาเริ่มที่เด่น3กันก่อนนะครับเด่น3นี้นะมีตั้งแต่ 301 ไปจนถึง 389 นะครับ ตั้งแต่ 301 ไปจนถึง 389 นะครับ แล้วก็ถัดมานะฮะเป็นเด่น 4 นะครับ เด่น 4 เนี่ยมีตั้งแต่นะครับ 401 ไปจนถึง 489 นะครับก็จะปักหลัก ไปที่หลักร้อยเท่านั้น 3 กับ 4 นะครับทุกท่าน ก็ถ้าใครติดตามอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูเลยนะครับเป็นชุดจับคู่ 3 ตัวบน @นานานะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูล จาก@นานาด้วยเนาะ ทุกๆสูตรเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นของลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับสำหรับศิษย์หลวงพ่อเนื่องงวดที่ผ่านมานะครับเข้าอีกแล้วนะฮะบางงวดนะครับเข้าเลขเด่นนะแล้วก็บางงวดเนี่ยเข้าชุดจับคู่ด้วยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเข้าเต็มๆทั้งเลขเด่น2แล้วก็ชุดจับคู่คือ 2 4นะครับเป็นตัวกลับของ2ตัวบนเนาะและเข้าเลขเด่นล่างด้วยคือ58นะครับ5กับ8แต่ชุดจับคู่จับวินนั้นไม่เข้านะครับมาดูงวดใหม่เนาะวันที่16พฤษภาคม เลขเด่นเนี่ยก็คือ3 4แล้วก็9นะครับทุกท่าน3 4แล้วก็9นะครับและชุดจับวินชุดจับคู่เนี่ยมีทั้งหมด9หางด้วยกันนะก็คือ35 37 38 45 47 48และ95 97 98นะฮะจากศิษย์หลวงพ่อเนื่องลาภผลพูนทวีนะครับใครที่รอชมนะครับสูตรนี้อยู่เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นเด่นบนล่างจากคนบางระจันนะครับเป็นสูตร2ตัวมา1ตัวเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเข้านะไปที่9นะครับซึ่งย้ำว่าสูตรนี้ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกและก็สูตรใหม่ด้วยนะครับคำนวณย้อนหลังให้เข้าไปที่9เนาะนะครับมารับชมงวดใหม่สิ ก็จะมีเด่นบนล่างคือ6แล้วก็8นะครับทุกท่าน6แล้วก็8นะครับก็ถ้าใครติดตามหรือถ้าใครชอบผลงานเนาะเซฟข้อมูลเอาไว้ดูเลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นบนล่างคนบางระจันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นของยายผาสวรรค์บรรเลงเลขนะครับเป็นสูตรเด่นบนต้องมาแน่นอนพร้อมชุดจับคู่3ตัวบนด้วย พร้อมชุดจับคู่2ตัวบนล่างด้วยในขออภัยนะครับซึ่งก็มาเริ่มที่สูตรเด่น บนกันก่อนเนาะเด่นบนเนี่ยนะครับก็ให้เข้าไปที่6นะฮะหลักร้อยของ3ตัวบนนะครับแล้วก็ชุดจับคู่นั้นนะฮะถัดมานะครับก็ให้เข้าไปที่90แต่เป็นตัวกลับของ2ตัวล่างเนาะนะครับมารับชมงวดใหม่กันเนาะวันที่16พฤษภาคม65นะครับ ซึ่งเรามาเริ่มที่เด่นบนนะครับเด่นบนคือ0 3 แล้วก็ 4 ต้องมีมาให้เห็นแน่นอนว่างั้นนะครับแล้วก็นะฮะเป็นสูตรนะครับชุดจับคู่ท้ายนะฮะ2ตัวบนล่างนะครับซึ่งในงวดหน้านะเลขออกวันจันทร์นะครับทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก็จะมีชุดจับคู่ทั้งหมด25ชุดด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ 23 จนถึง 10 นะครับตั้งแต่ 23 จนถึง 10 นะครับทุกท่านเอาละใครที่รับชมนะฮะสูตรนี้อยู่นะใครที่รออยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูเลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากยายผาสวรรค์บรรเลงเลขด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะนะฮะขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะครับขอขอบพระคุณมากมากเลยนะครับก็ไว้พบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม